วันนี้เวลา 18:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมนวมภูมินทร์อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนโดยคัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่าบรรเลงโดยวงออเคสตราประกอบด้วยนักศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นักเรียนดุริยางค์จาก3เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวชิราวุธวิทยาลัยโดยนายนิโคโล อุมเบโตโฟรอนเป็นวาทยากร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียม วอลตัน Emperor Waltz Opus 437 ประพันธ์โดยโยฮัน สตราที่ 2 Music for the Royal Firework HWV 351 ประพันธ์โดยจอร์จ เฟรเดริก เฮนเดล และเพลงสนอเสียงสำเนียงสยามซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2564 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานในระดับสากลรวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชนโดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงผู้ประพันธ์บทเพลงและวาทยากรรวม4คน